ทุกเช้าที่ตื่นมา ชาวบางกะปิและบริเวณใกล้เคียง ต้องเผชิญกับปัญหาที่สร้างความบั่นทอนจิตใจและคุณภาพชีวิต นั่นคือปัญหาจราจร เนื่องจากในย่านบางกะปิ เป็นพื้นที่เชื่อมต่อในการเดินทางเข้าออกเมือง ด้านตะวันออกของกรุงเทพ จึงทำให้ต้องรองรับรถจากถนนหลายสายในบริเวณใกล้เคียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนของวัน ต้องรองรับรถปริมาณกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อชั่วโมง ในขณะที่ศักยภาพของถนนรองรับได้เพียง แปดพัน คันต่อชั่วโมงเท่านั้น ประกอบกับโครงข่ายถนนในพื้นที่มีมาตรฐานต่ำ ไม่สามารถขยายผิวจราจรได้ ทำให้การระบายรถของทางแยกขาดประสิทธิภาพ ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง กรุงเทพมหานครต้องการที่จะยกระดับการเดินทาง พร้อมไปกับการบรรเทาปัญหาจราจรในพื้นที่เขตบางกะปิได้อย่างทั่วถึงทั้งระบบ และสามารถรองรับปริมาณการจราจรในอนาคต จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ให้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียด เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร บริเวณจุดตัดระหว่างถนนลาดพร้าว ถนนนวมินทร์ ถนนเสรีไทย ถนนรามคำแหง และถนนศรีนครินทร์ เขตบางกะปิ โดยมุ่งเน้นแนวทางศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนนให้สามารถระบายรถได้อย่างต่อเนื่อง ศึกษาหาแนวทางการจัดการจราจร รวมทั้งหาแนวเส้นทางตัดใหม่ในจุดที่เหมาะสมเพื่อกระจายรถออกสู่ปลายทางได้โดยตรง ลดปริมาณรถที่จะเข้าไปสะสมในพื้นที่ จากผลการศึกษาอย่างครอบคลุมรอบด้าน ควบคู่ไปกับการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่บางกะปิ ให้ตอบโจทย์และตรงต่อความต้องการของคนในพื้นที่มากที่สุด จึงนำมาสู่สองแนวทางแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนน สอง ปรับปรุงทางกายภาพและระบบจราจรในพื้นที่ย่านบางกะปิ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนน ปรับปรุงถนนศรีบูรพา เชื่อมต่อกับทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดหรือมอเตอร์เวย์ ระยะทางรวมประมาณ หกจุดหนึ่ง กิโลเมตร ออกแบบให้เป็นทางแยกต่างระดับจากถนนนวมินทร์เข้าสู่ถนนศรีบูรพา แล้วลดระดับเข้าสู่ระดับพื้น โดยจะมีการปรับปรุงขยายช่องจราจรจากเดิม สี่ ช่องจราจร เป็น หก ช่องจราจร จากนั้นก่อสร้างสะพานขนาด สี่ ช่องจราจร ข้ามแยกนิด้า และแยกบ้านม้า ก่อนกลับสู่ระดับพื้น โดยจะตัดถนนใหม่ขนาด หก ช่องจราจร ผ่านซอยรามคำแหง หกสิบแปด ผ่านพื้นที่ว่างด้านหลังหมู่บ้านกิตินิเวศ และหมู่บ้านมันธนา และตรงไปจะเป็นทางแยกต่างระดับที่เชื่อมกับโครงการก่อสร้างถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า ซึ่งเป็นโครงการที่กรุงเทพมหานครจะดำเนินการก่อสร้างในอนาคต และถนนกรุงเทพกรีฑา จากนั้นลดระดับลงเป็นทางระดับพื้น มุ่งหน้าผ่านพื้นที่ด้านข้างสนามกอล์ฟ แล้วออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับ เชื่อมต่อกับถนนคู่ขนานทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดหรือมอเตอร์เวย์ สายกรุงเทพชลบุรี ซึ่งเส้นทางนี้จะช่วยรองรับการจราจรจากถนนนวมินทร์ ถนนเสรีไทย และถนนรามคำแหงที่ต้องการมุ่งหน้าลงใต้ โดยไม่ต้องเดินทางผ่านแยกบางกะปิ ซึ่งจะช่วยลดเวลาเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงถนนพ่วงสิริ เชื่อมต่อกับซอยรามคำแหง หกสิบ ไปถึงถนนกรุงเทพกรีฑา ระยะทางรวมประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร ปัจจุบันเส้นทางนี้เป็นทางลัดในการเดินทางระหว่างซอยรามคำแหง หกสิบ กับถนนกรุงเทพกรีฑา ซึ่งมีเพียงช่องจราจร สอง ช่องจราจร โครงการจึงจะทำการปรับปรุงขยายถนนเพิ่มเป็น สี่ ช่องจราจร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนนให้มีการเดินทางคล่องตัวและรวดเร็วขึ้น และจะช่วยลดปริมาณรถที่จะไปสะสมในแยกบางกะปิ แยกลำสาลีได้อีกด้วย ปรับปรุงซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ ซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ด เชื่อมต่อกับซอยรามคำแหง สามสิบทับหนึ่ง ไปถึงถนนหัวหมาก ระยะทางรวมประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร โครงการจะปรับปรุงขยายถนนในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ และซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ด จากเดิม สอง ช่องจราจร เป็น สี่ ช่องจราจร และก่อสร้างสะพานขนาด สอง ช่องจราจร ข้ามถนนรามคำแหง เชื่อมต่อกับซอยรามคำแหง สามสิบทับหนึ่ง จากนั้นลดระดับลงเป็นทางระดับพื้น ไปบรรจบกับถนนหัวหมาก โดยจะขยายถนนเดิมจาก สอง ช่องจราจร เป็น สี่ ช่องจราจร เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ช่วยกระจายรองรับการจราจรปริมาณรถยนต์สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางเข้าออกระหว่างถนนลาดพร้าว ถนนรามคำแหง และถนนหัวหมาก โดยไม่ต้องผ่านแยกบางกะปิ และแยกลำสาลี สอง ปรับปรุงลักษณะทางกายภาพและระบบจราจรในพื้นที่ย่านบางกะปิ ด้วยการจัดระบบสัญญาณไฟจราจรที่เหมาะสมสอดคล้องกันในแต่ละแยก กำหนดพื้นที่จอดรถสาธารณะบริเวณข้างทาง ปรับปรุงทางเดินเท้าโดยมีแนวคิดจะสร้างสกายวอล์กจากเดอะมอลล์บางกะปิถึงตลาดบางกะปิ เพื่อสร้างความสะดวกสบาย สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดินสองข้างทาง และที่สำคัญยังลดการกีดขวางการจราจรบนท้องถนนอีกด้วย และทั้งหมดนี้จะเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่บางกะปิให้มีความคล่องตัวมากขึ้น ความมุ่งมั่นตั้งใจที่ต้องการแก้ไขปัญหาจราจรในย่านบางกะปิของกรุงเทพมหานคร ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับการเดินทางให้มีความสะดวก รวดเร็ว คล่องตัว อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ให้กับชาวกรุงเทพมหานครทุกคนได้อย่างแท้จริง